อันนี้เป็นพิธีการนะครับ เจิมรถนะครับของทีมงานฟอร์ดปังปุริเย่นะครับโดยป๋าไพโรจน์นะครับ ก็จะมีผู้เจิมนะครับอันนี้เป็นจากรายการช่องส่องผีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลูกค้านะครับเขา ได้ทำการเชิญมาครับ พิธีการจาก รายการนะครับพิธีกรของช่อง ส่องผีนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
ฮะไม่ใช่วิดีโอ อันนี้เป็น ป๋าบอกว่ามาจากรายการช่องส่องผีใช่ไหม
ใช่ ใช่
อันนี้เป็น รุ่นที่ ป๋านะครับ ไพโรจน์นะครับป๋าเล็กของเรานะครับ ได้ทำการส่งมอบไปนะครับผม ฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับสปอร์ต เราไปถาม ผู้ส่งมอบกันนะครับ เป็นไงบ้างครับป๋า
ครับวันนี้เลิกดีครับเลิกเย็น
เป็นเรื่องงามยามดีนะครับ
ยังไงดีครับลูกค้ามา
อันนี้ก็ลูกค้า
ทำพิธีกรรมตามศาสนา
ทำพิธีตาม
ครบสมบูรณ์แบบเลยครับ
ความเชื่อนะครับผม
ครับ
อันนี้ ผมได้ข่าวมาว่าผู้ทำพิธีเนี่ยมาจากรายการช่องส่องผีนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือ
เป็นอาจารย์
เอาตามความเชื่อครับอันนี้เนี่ยก็คือ
เขาเชิญมา
อันนี้ครับ น่าจะเห็นหน้าค่าตากัน
รู้สึกว่านานๆเราจะเห็นอย่างนี้ทีนะคุณเบียร์
ก็ถือว่าดีนะครับผมว่าก็เป็นมิติใหม่ของการรับรถเนาะ
เป็นเรื่องงามยามดีของเขาใช่
ก็คือเอาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์มาเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ ทำพิธียังเหมือนกับ พราหมณ์ในวังเลยนะ
ครับผม
มีเป่า
มีเป่ามีอะไรนะใช่ครับผม
สังด้วยเป่าสัง
ผมว่าก็เป็นอีกการรับรถที่ไม่เคยเห็นนะครับผม
ใช่ไม่มีนะ
ไม่ผมไม่เคยเห็น
ว่าเราเจอแค่มโนมนามมาขูดวางที่ล้อจริงไหม
ใช่ครับส่วนใหญ่เป็นการเอามะนาวเหยียบแล้วออกรถนะป่ะนะ
มะนาวเหยียบที่ล้อที่นี่ไม่เหมือนเก่า
อันนี้ก็เหมือน
สมบูรณ์แบบ
มีเป็นเกรด
เขาเรียกว่า
เหมือนเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญที่
ครับ เพราะคุณลูกค้าก็ทำ คือเงี้ยคุณลูกค้าผมเนี่ยขายของออนไลน์ให้เช่าพระเรื่องของ
อืม อ๋อทางนี้ด้วยใช่ไหมครับ
มีที่มาที่ไป
อืม
นะครับคือขายของออนไลน์ให้เช่าพระเขาก็เลย ค่อนข้างจะเคร่งทางด้านนี้เป็นพิเศษนะครับผมลูกค้าผม ให้เคร่งเป็นพิเศษ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะป่ะนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่
ใช่ครับ ครับ
มันไม่สามารถจะไปเบียดเบียนกันได้นะครับ
ครับ ขอบคุณมากคุณเบียร์
ครับผม ก็ มีอะไรแปลกๆมาเลยครับ ตอนนี้ก็คือเป็นพิธีกรของรายการครับเขาต้อง มีความรู้เกี่ยวเรื่องโหราศาสตร์อยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็ได้เชิญมา เพื่อ ที่จะเป็นสิริมงคลสำหรับลูกค้านะครับเวลารับรถ ผมถือว่าเป็นเคสที่ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะพี่ต้นนะ
ใช่ครับ ยังไม่มีครับ
ถือว่า เป็นพิเศษเลยนะครับผม
พิเศษเลยครับ เชิญแม่ย่านาง
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ถือเอาผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับโหราศาสตร์มาเลยใช่ไหมครับ
ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ใช่ครับผม ผมชอบนะผมชอบนะ
ครับผม
มีเป่าสังด้วยครับผม
ดีครับดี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 ครับ
ก็อย่างที่ผมแจ้งครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ เราไม่เบียดเบียนกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ต้องการ จะซื้อรถกับ Ford ปังปุเรียนะครับโปรโมชั่นก็ มีให้แน่นอนนะครับเต็มๆเลย ไม่ต้องกังวลครับในช่วงสถานการณ์วิกฤตโควิด -19 นี้ก็ มีการซื้อขายแบบออนไลน์นะครับผมเซ็นสัญญาที่บ้านรับรถที่บ้านนะครับผม เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ